สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับผม ครับวันนี้ผมก็มีรถ มานำเสนอหนึ่งคันนะครับ เป็นรถยันมาสามสิบเก้าแรงครับผม ครับตัวนี้ก็เป็นรถบ้านเดิมๆนะครับ มีเล่มพร้อมโอนนะครับผมราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับผม ผานพวนจะเป็น ผาน ซี เอ็ม ที ให้นะครับ <coughs> นี่เป็นทะเบียนครับผม เป็นรถบ้านนะครับผมเดิมๆ ตัวนี้น่าจะเป็นปี ห้าแปดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะครับ ดูท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับผม มาร์กเดิมๆนะครับ ท่อนคลัตช์ เกียร์ยังไม่เคยตัดนะครับผม เดิมๆครับ มาร์กยังอยู่ครบนะครับผม มาร์ก เครื่องไม่เคยรื้อครับคันนี้ เครื่องดีเกียร์ดีครับ ดูมาร์คเครื่องยนต์นะครับ เดิมๆนะครับผม ฝาสูบไม่เคยแกะครับ ก็จะมีรอยแกะตรงนี้นะครับผม รอยแกะ ปั๊มนะครับ ลูกค้าเดิมใส่สปริง ซิ่งนะครับผม สปริงกาวาน่ามาครับผม ครับ ดูมาร์กนะครับ มาร์กเดิมๆสวยๆครับผม รถก็พรมๆน้ำมานิดหน่อยครับผม ยังไม่ได้ล้างดีนะครับผม <coughs> พอคร่าวๆครับ ดู ตรงใต้นะผม แห้งๆนะครับ ก็มีรอยโดนเครื่องอัดฉีดมานะผม สีเดิมในร่องนะครับ ฝาไฮก็ไม่เคยแกะนะครับ เบาะเดิมเดี๋ยวหุ้มหุ้มใหม่นะผม เพราะว่าเบาะมัน ผ้ามันฉีกนะผม เดี๋ยวหุ้มให้ใหม่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ยางสวยสีเส้นครับ ยางหลังก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ยางหน้าก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ สำหรับยางหน้าครับใช้ได้นานครับ ประมาณนี้ ชุดดันดินแน่นนะครับ บูทไม่คอนครับผม ยางสวยครับ มาดู ชุดท้ายครับ ท้ายแห้งๆนะครับผม ตัวนี้เป็น Power พี ที โอ ครับผม เต็มๆนะครับ คันนี้ชั่วโมงทำงานไม่ขึ้นนะผม ดูจากท่ารถก็ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ได้นะครับ ชั่วโมงการทำงานครับผม ใบมีดสวยๆครับ ใบมีดก็ยัง ถือว่าใช้ได้ครับประมาณนี้ เหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับใบมีด หลังคาก็สวยๆครับ ใบยังเต็มนะครับหลังคา โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิป การทำงานเลยครับผมครับ ไปชมกันเลยครับ หยุดยาวนิ่งเลย